นิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิติสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภความือของข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นระวังคิ้วพระนมนมัสการ ข้าพเจ้าจะขอรำลึกนึกถึงสรรเสริญเจริญพระคุณถึงคุณพระบิดรยี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสงฆ์เจ้าสิบสี่คุณแม่พระธรณียี่สิบเอ็ดคุณแม่พระคงคาสิบสองคุณพระเพิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณพระอักษรสี่สิบเอ็ดคุณพระอักขระสามสิบสามคุณพระอาจารย์สิทธัตถ์คุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาคุณพระอนุศาสตร์คุณอัศวาสคุณมิสวาสคุณนิสวาสคุณมรรคดวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นพระนวโรกุตรธรรมข้าพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใดขอจงให้ประสิทธิคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีนาบัวคุณพระฤาษีปรายโกฏคุณพระฤาษีบรมโกศคุณพระฤาษีปัญญาสดคุณพระฤาษีพิลาคุณพระฤาษีสมมิตรคุณพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งร้อยแปดพระองค์พร้อมผู้ที่ทรงฤทธาบารมีคุณพระศิวะคุณพระอิศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาลคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระจตุโลกโลกบาลโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลีคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีอันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชนคุณพระทศพลทั้งสามสิบทัศอันเป็นบารมีคุณพระธรรมทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาคุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อรุณโลจชัชวาลคุณพระธรรมวิหารสี่ทั้งหลายคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุทธะคุณพระอุปคุตเถระคุณพระอานนท์คุณพระกวัมบดีคุณพระตีนำสิงเหคุณเลขคุณยันคุณพันธคาถาคุณว่านและคุณยาคุณตะกรุดพิสมรคุณพระประเกียรติและมงคลคุณพระมหาสัตราอันเลืองเดชวิเศษสุด คุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ด คุณพระเสาร์สิบคุณพระฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระราหูสิบสองคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ด คุณพระเกศเก้าคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันที่เคยได้อุบัติขึ้นมาขอจงให้ประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเตพุทธังอายุวัฒโกธัมมังอายุวัฒโกสังฆังอายุวัฒโก อายุโทปรโททิโลวันนโทปฏิภาณโทอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติปิอิพุทธพุทธังมังคลังโลเก ธัมมะธัมมังมังคลังโลเกสังฆสังฆังมังคลังโลเกสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวินาสายะสัพพสุขังสัพพลาภังภวันตุเตชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปทวีโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังพระมจารีสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเถ ปะทักขิเน